สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งนะครับในยูเครนนะระหว่างรัสเซียจริงๆแล้วต้องบอกว่ารัสเซียขัดแย้งกับสหรัฐและเนโตมากกว่านะครับเพียงแต่ว่ายูเครนเนี่ยเปรียบเสมือนว่า เป็น หมากตัวเล่นนะที่อาจจะเป็นสมรภูมิระหว่างรัสเซีย เนโตและสหรัฐได้นะครับวันนี้เราจะมาดูอัปเดตข่าวกันนะถึงสถานการณ์ขณะนี้นะครับต้องบอกว่าตึงเครียด หลังจากที่นะ ความเรียกร้องของรัสเซียเนี่ยยังไม่มีการตอบรับนะพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าสหรัฐและเนโต นะจะทำตามหรือเปล่าแต่ก็จับสัญญาณดูเหมือนว่า อาจจะไม่ทำตามเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทางสหรัฐนะครับอบอกว่าจะส่งทหารเนี่ยหลักหลายพันนายนะครับนะตามข่าวก็จะประมาณ แปดพันห้าร้อย นายรวมถึงอังกฤษนะแล้วก็ประเทศ สมาชิกในเนโต้เนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะนะเรียกพลนะเรียกว่าระดมนะนายทหารนะทหารต่างๆนะแต่ว่าตามข่าวบอกสหรัฐเนี่ยส่งทหารหลายพันนายก็ แปดพันห้าร้อย นาย เข้าประจำกลุ่มนะร่วมกับทหารนะจากประเทศเนโต้ นะครับ ก็ เข้าไปในกลุ่มนะที่อยู่ในเนโต้แหละครับแถว ใกล้ๆกับยูเครนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข่าวล่าสุดนะที่ฟังมา คำถามคือส่งทหารหลายพันนาย นะเข้าไปประจำในเนโต้ร่วมกับนะทหารนะที่อยู่ในเนโต้เอง คำถามคือพร้อมรับมือนะทหารรัสเซียแสนนาย นะหรือเกือบ สองแสน นายหรือไม่นะครับ คือต้องบอกว่าการส่งสัญญาณแบบนี้แปลว่าอะไรฮะแปลว่าไม่ให้รัสเซียขู่ นะมันข้อเสนอที่รัสเซียยื่นมานะว่าให้เนโต้เนี่ยห้ามรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกและอย่าขยายไปทางตะวันออกเนี่ย ส่งสัญญาณว่าไม่ให้รัสเซียขู่ นะและอาจจะเป็นสัญญาณว่าไม่ยอมรับข้อเรียกร้องของรัสเซีย ซึ่งแน่นอนครับทำไมรัสเซียถึงเอาทหาร นะหลายแสนนายมาประจำอยู่ใกล้ๆยูเครน ก็คือมากดดันนั่นเอง นะมากดดันนะเพื่อเรียกร้อง นะแต่ถ้าเกิดไม่ตอบสนอง หรือเอาจังชัดๆเลยคือถ้าเนโต้และสหรัฐบอกว่าจะรับยูเครนก็เป็นสมาชิก นะจะขยายไปทางตะวันออก รัสเซียก็บุก เพราะเอาทหารมาคงไม่ได้เสียเปล่านะคงไม่ได้ขนสรรพกำลังมาเป็นแสนนายนะแต่ทางสหรัฐและเนโต้เนี่ยส่งทหารหลายพันนายนะหลักพันเจอหลักแสน นะก็ใครตั้งใจที่จะมาปกป้องมาตุภูมิ นะปกป้องประเทศตัวเองก็เห็นชัดว่ารัสเซียนี่ไม่ต้องการอย่างยิ่งนะครับที่ยูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกของเนโตและไม่ต้องการให้เนโตขยายมาทางตะวันออกมาประชิดธรณีประตูหน้าบ้านของรัสเซียเพราะฉะนั้นรัสเซียมองเรื่องของความมั่นคงมองมาตุภูมิเนี่ยสำคัญกว่า นะฮะนึกภาพออกนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้คือรัสเซียเอาจริง การขนทหารแสนนายมาประชิด นะชายแดนยูเครนนะครับเอาจริง คงไม่ได้มาแบบเล่นๆนะมาเสียของ นะสไตล์ปูตินนะ สไตล์เวลาที่ปูตินต้องบอกว่าเอาจริงนะคนจริงเอาจริงเอาจังนะก็คงแต่ก็คงมีลูกเล่นนะครับนะการเดินหมากเกมนะดูเชิงก็คงมีลูกเล่นนะ แต่ว่าเอาจริงนะคงไม่ได้ขนมาเล่นๆในขณะที่สหรัฐและเนโตเอาจริงหรือเปล่านะส่งทหารหลักพันนายเนี่ยนะรวมๆกันหลายพันนายหรือหมื่นนายมาต้านทหารรัสเซีย นะแสนนายนะต้องจับตาดูนะครับแต่นี่คือสัญญาณเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ให้รัสเซียมาขู่นะ เพราะฉะนั้นรัสเซียจะมาขู่ไม่ได้นะหรืออีกส่งสัญญาณหนึ่งก็คือเฮ้ยฉันต้องการจะขยายไปทางตะวันออกนะ ฉันจะเอายูเครนเป็นสมาชิกนะนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เจออยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งรัสเซียเตือนแล้ว นะขีดเส้นแดงแล้วนะโดยเฉพาะการพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีปูตินนะครับและประธานาธิบดีโจไบเดนนะที่ผ่านมานะ โดยที่ทหารได้ส่ง โดยที่รัสเซียนะนะประธานาธิบดีปูตินเนี่ยได้ส่งทหารรัสเซียเนี่ย แสนกว่านายนะไปประชิดนะชายแดนยูเครน แน่นอนครับถ้าเรามองทั่วไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะส่งทหารนะแสนนายอยู่ในดินแดนของเขาไม่ได้ลุกเข้ามาในยูเครนแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือส่งเข้ามาขู่ เข้ามาต่อรอง นะ ก็ดูว่าทางสหรัฐและเนโต้จะเอาไง นะจะยอมรับเงื่อนไขไหมหรือไม่ยอมรับเงื่อนไขจะกล้าข้ามเส้นแดงไหม นะการส่งทหารแสนนายนี่ ไม่ได้ส่งไปเล่นๆนะครับส่งไปพร้อมรบ ขนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักไป นะเตรียมพร้อม นะครับ แต่อาจจะยังไม่ลุกลามหรอกฮะเตรียมพร้อมนะดูว่าข้อเสนอยื่นไปเป็นยังไงถ้าสหรัฐเนโต้ยังยืนยันนะว่าจะข้ามเส้นแดงนะจะขยายเข้ามาในยูเครน นะจะลุกมาทางตะวันออก ก็ไม่แน่ครับรัสเซีย อาจจะบุกยูเครน นะของจริงนะหลายแสนนายนะครับตามภาพจะเห็นว่าเอาอาวุธยุทโธปกรณ์หนักนะมาประจำหลายแสนนาย นะพร้อมเปิดศึก คำถามคือสหรัฐเนโต้พร้อมเปิดศึกไหม นะก็ส่งทหารหลักพันนายมา มามายังไงฮะมา มาอย่างเชิงหรือว่ามาบอกว่าอ่ะฉันพร้อมรบ นะความพร้อมรบระหว่างทหารหลักพันนายกับแสนนายไม่เหมือนกันนะฮะ เหมือนสิ่งนี้ถ้าเรามองเห็นชัดเจนก็คือว่า มีโอกาสการปะทุขึ้นของสงครามเหมือนกันแต่ว่าดีอย่างหนึ่ง ที่การปะทุของสงครามครั้งนี้ไม่ใช่สงครามตัวแทนเหมือนในซีเรีย ที่สมัยสงครามซีเรียนะครับเป็นสงครามตัวแทน นะครับสหรัฐส่ง คนเข้ามาลบในซีเรียนะลบกับไอซิสนะครับ นะแล้วรัสเซียก็นะเข้าไปหนุนช่วยซีเรียนะครับเนี่ยแล้วสงครามตัวแทนนะ proxy war แต่รอบนี้เป็นเป็นสงครามจริงเลยนะครับระหว่างมหาอำนาจนะระหว่างรัสเซียสหรัฐและเนโต้นะครับ จริงๆก็ดีฮะ นะเปิดหน้าชกกันเลยนะครับเพราะว่าการพูดคุยกัน สามรอบสี่รอบแล้วล้มเหลว นะการพูดคุยระหว่างไม่ดีโจไบเดนกับไอปูตินล้มเหลว การพูดคุยกันนะระหว่างตัวแทนนะของรัสเซียสหรัฐและเนโต้ล้มเหลว ล่าสุดการพูดคุยกันนะของรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียและของสหรัฐก็ไม่คืบหน้ายังอยู่ที่ทางตัน นะครับ ก็ส่งสัญญาณไม่ยอมถอย ก็ถามว่าต่างฝ่ายต่างพร้อมยังถ้าดูจากรัสเซียรัสเซียพร้อมนะ การขนทหารแสนนายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์หนักมา ก็คงไม่ได้กลับมือเปล่า ถ้าทางสหรัฐนะครับและก็เนโต้ยังยืนยันที่จะขยายไปทางตะวันออกจะรับยูเครนเป็นสมาชิกก็มีโอกาสที่จะปะทุเป็นสงคราม พร้อมอย่างฮะ ถ้าพร้อมก็เริ่มต้นได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สงครามตัวแทนนะครับ ท่านที่ต้องการเข้ากลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มนะครับส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์อาจารย์คอนนะครับฟังบรรยายก่อนแล้วเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ